สวัสดีค่ะครูอันธิกานะคะ เรื่องสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับเรื่องของการเจริญเติบโตของรากนะคะ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องของระบบรากแล้วก็รากชนิดอื่นๆนะคะ ที่สามารถพบได้เช่นเดียวกันนะคะ เรามาดูที่ระบบรากกันก่อนนะคะ ระบบรากนะคะ หรือ root system เนี่ยเราจะแบ่งเป็น2ประเภทดังนี้นะคะ ตามภาพเลยนะคะ นักเรียนน่าจะรู้จักอยู่แล้วแหละนะคะ ฝั่งด้านซ้ายเป็นภาพของรากประเภทไหนคะ ก็คือรากแก้วนะคะ รากชนิดนี้นะคะก็คือจะเป็น tap root system นะคะ หรือระบบรากแก้วนะคะ พบในพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ พบในพืชใบเลี้ยงคู่เนาะ ให้นักเรียนนึกถึงรากผักชีก็ได้ค่ะ นะคะ ถัดมานะคะเป็นด้านขวานะคะ เรามีพืชมีรากแก้วนะคะไปแล้ว เพราะฉะนั้นด้านขวาก็คือเป็นระบบรากฝอยนะคะ ระบบรากฝอยนะคะ คือ fibrous root system นะคะคำว่า fibrous คือเป็นฝอยๆเนาะ อันนี้จะพบในพืชรากของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ ระบบรากจะมีแค่2ระบบเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้ทบทวนนิดนึงเนาะว่ารากนะคะจะเริ่มมาจากรากแรกเกิดนะคะ รากแรกเกิดเนาะ เราจะเริ่มมาจากรากแรกเกิดนะคะ radicle เนาะ เป็นรากที่ออกมาจากเมล็ดเลยนะคะ แล้วก็พัฒนาต่อไปเป็นรากแก้วนะคะ tap root หรือว่า primary root นะคะ รากปฐมภูมิ อันนี้เนี่ยนะคะ มันก็คือระบบรากแก้วนะคะ tap root system นั่นเองนะคะ ถัดมาถ้าเขาอยากจะแตกกิ่งก้านมากขึ้นนะคะ เขาจะเจริญให้เป็น secondary root นะคะ หรือว่าให้เป็นรากแขนงนะคะ lateral root นั่นเองนะคะ ตามนี้นะคะ อันนี้เรียนไปแล้วเนาะ แต่แรกๆเลยนะคะ ในเรื่องรากเนาะ ทีนี้ค่ะ นอกจากรากแก้วนะคะ แล้วก็รากฝอยแล้วเนี่ยนะคะ มันจะมีรากประเภทอื่นเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็คือเป็นรากพิเศษนะคะ รากพิเศษคือ adventitious root นะคะ ทีนี้รากพิเศษเนี่ยนะคะ มันคือรากที่ไม่ได้เกิดจากรากแรกเกิดนะคะ ก็คือเป็นรากที่ไม่ได้เกิดจากเมล็ดนะคะ แล้วมันเกิดมาจากไหนนะ รากพิเศษนะคะ adventitious root นะคะ จะเกิดมาจากนะคะลำต้นหรือใบนะคะ อวัยวะที่เป็นของพืชเนาะ vegetative structure โครงสร้างที่ใช้ในการเจริญเติบโตนะคะ มันจะมี รากลำต้นใบใช่ไหมนะคะ รากเนี่ยต้องเจริญออกมาจากอวัยวะที่เป็นรากนะคะ แต่รากพิเศษเนี่ยจะไม่ได้เจริญออกมาจากรากนะคะ เขาจะเจริญออกมาจากลำต้นและใบนะคะ หรือใบก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ เขาจะเกิดมาตอนที่เราทำการขยายพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศนั่นเองค่ะ เวลานักเรียนตอนกิ่งปักชำแบบนี้นะคะ ก็จะได้รากพิเศษหรือ adventitious root ออกมานะคะ ครูขอย้อนกลับไปที่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ ทีนี้นะคะระหว่าง Tap Root System กับ Fibrous Root System เนี่ยนะคะอยากจะอธิบายเพิ่มเรื่องของที่เป็นราก Fibrous Root System นะคะระบบรากฝอยนิดนึงนะคะทีนี้เนี่ยถ้านักเรียนลองดูภาพนี้นะคะรากเนี่ยนะคะเขาจะเริ่มจากรากแรกเกิดและพัฒนาไปเป็นรากปฐมภูมิก็คือรากแก้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยนะคะตอนแรกนะคะรากแรกเกิดเขาจะพัฒนาไปเป็น tap root นะคะหรือรากแก้วก่อนนะคะ เราเขียนสักนิดนึงเนาะเพราะฉะนั้นนะคะรากเนี่ยนะคะตอนแรก monocot คือพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนาะ เขาจะ รากอันแรกเนาะก็คือ radicle นะคะอันแรกคือ radicle เนาะ เสร็จแล้วเขาจะพัฒนาต่อไปเป็น primary root นะคะ primary root เนาะ ซึ่งเจ้า primary root เนี่ยมันคือเป็น tap root ค่ะนักเรียนก็คือเป็นรากแก้วนะคะรากแก้วนะคะ นะแต่ว่าสักพักหนึ่งรากแก้วจะหายไปนะคะแล้วก็รากแก้วนั้นจะกลายมาเป็น fibrous root ก็คือรากฝอยนะคะเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะก็ถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนาะสุดท้ายแล้วรากจะกลายเป็นรากฝอยนั่นเองนะคะ เนาะแต่รากฝอยชนิดนี้เหมือนเดิมนะคะมีรากแขนงได้ไหม มีรากแขนงได้นะคะมีรากแขนงได้เนาะเพราะว่ารากแขนงนะคะเกิดมาจาก pericycle นะคะ pericycle ครูเขียนผิดนะคะขอแก้นะคะเกิดมาจาก pericycle เนาะ pericycle คือชั้นในสุดของชั้น stele เนาะนักเรียนไปทวนนะคะ เรารู้แล้วนะคะว่าถ้าระบบรากเราจะแบ่งเป็น tap root system กับ fibrous root system นะคะ เนาะแล้วก็จะมีรากที่ไม่ได้เกิดจากอวัยวะที่เป็นรากก็คือรากพิเศษ adventitious root นะคะ นะรากประเภทสุดท้ายนะคะคือรากที่เปลี่ยนแปลงไปทำหน้าที่พิเศษนะคะรากประเภทนี้ก็เกิดจากรากนั่นแหละนักเรียนแต่ว่าหน้าตาของเขานะคะหลังจากที่เปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยนะคะเขาจะอาจจะหน้าตาไม่เหมือนรากก็ได้นะคะ แล้วเขาก็จะมีหน้าที่ที่เฉพาะเจาะจงนะคะรากชนิดนี้คือ modify root นะคำว่า modify ก็คือคำว่าเปลี่ยนแปลงไปนะคะเปลี่ยนแปลงไปนะคะตรงตัวเลยนะคะนะรากอันนี้นะคะราก modify root เนาะเราจะมีทั้งหมดกี่ประเภทคะ3 4 5 6 7 7ประเภทนะคะแต่จริงๆเนี่ยถ้านักเรียนไปอ่านหนังสือเพิ่มเติมอาจจะมีมากกว่านี้ได้นะคะเราลองดูทีละประเภทเลยนะคะอันแรกนะคะคือรากฝอยนะคะรากฝอย fibrous root นะคะยังหน้าตาเหมือนรากทั่วๆไปอยู่เนาะแต่ว่ามีลักษณะเป็นฝอยๆแค่นั้นเองนะคะพบในพืชใบเลี้ยง เดี่ยวนะคะก็คือพบใน monocot นะคะ อันที่2เป็นรากค้ำจุนนะคะรากค้ำจุนจะพบในโมโนคอตเป็นส่วนใหญ่เช่นเดียวกันนะคะโมโนคอตที่จะพบรากค้ำจุนหรือ prop root ได้นะคะเช่นข้าวโพดนะคะลักษณะคือเขาจะเป็นเหมือนแมงมุมนักเรียนแต่ว่าแมงมุมอันนี้นะคะก็คือจะเป็นตัวเล็กๆนะคะมีหลายๆขาเนาะแล้วก็ อยู่ที่จิ้มลงไปที่พื้นนะคะเพราะฉะนั้นลักษณะก็คือจะเป็นรากค้ำจุนให้ต้นพืชสามารถ ตั้งตรงได้นะคะ ถัดมาคือรากหายใจนะคะรากหายใจ erecting root นะคะอันนี้เนี่ยนักเรียนพบเคยเห็นจริงๆไหมคะมันจะอยู่ ตามข้างๆลำคลองนะคะอันนี้นะคะที่เราน่าจะรู้จักคือต้นลำพูเนาะต้นลำพูนะคะลักษณะคือเขาจะเป็นปลายแหลมนะคะเป็นปลายแหลมแทงขึ้นมานะคะ อันนี้เนี่ยนะคะจะเหมือนดูนะคะเป็นรากหายใจเพราะฉะนั้นเขาจะช่วยในการเก็บแก๊สเนาะเอาแก๊สเข้าไปใน รากให้มากขึ้นนะคะเนาะรากหายใจเนี่ยนะคะจะพบในพืชที่เขาอาศัยอยู่ใกล้น้ำนะคะอย่างเช่นลำพูเนาะก็คืออยู่ข้างลำธารอย่างเงี้ยนะคะข้างลำคลองลำธารนะคะ เพราะฉะนั้นรากเนี่ยเขาอาจจะแช่ในน้ำตลอดเวลาเนาะเขาเลยต้องมี รากหายใจนะคะมีการเปลี่ยนแปลง modify root เป็นรากหายใจเพื่อที่จะได้รับอากาศเข้าไปในราก มากขึ้นนะคะเพื่อเพียงพอต่อที่เขาอยากได้นะคะถัดมานะคะรากเกาะเลื้อยนะคะหรือว่า climbing root climbing แปลว่าปีนเนาะรากประเภทนี้นะคะเขาจะมีคือตรงนี้เนาะเขาจะเกาะอยู่กับต้นไม้อื่นๆนะคะเพราะฉะนั้นลักษณะคือเขาจะเป็นพืชที่ต้นเล็กๆเนาะแล้วก็ไปเกาะพืชชนิดอื่นนะคะอันนี้นักเรียนทราบไหมคือ พืชชนิดใดคะ กล้วยไม้นะคะพืชชนิดนี้เนี่ยจริงๆน่ะพวกที่มีรากเกาะเลื้อยนะคะเรามักจะเรียกว่าเป็นพืชอิงอาศัยนะคะพืชอิงอาศัยคือไปขอแปะไว้นะคะขอไปอาศัยอยู่หน่อยนะคะแต่ว่าไม่ได้ดูดน้ำเลี้ยงอะไรเขานะคะไม่ใช่กาฝากนะไม่ใช่กาฝากนะเพราะฉะนั้นเขาจะแค่แปะติดอยู่นะคะ นะแค่ขออยู่ด้วยเท่านั้นนะคะตัวอย่างนะคะคือกล้วยไม้นะคะแล้วก็อีกอันนึงนะคะไม่ได้มีภาพให้ดูเนาะคือ ต้นพลูด่างนะคะถ้าพลูด่างเนี่ยเราไป อิงอาศัยกับพืชต้นไม้ใหญ่เนี่ยนะคะก็จะมีรากเกาะเลื้อยเช่นเดียวกันนะคะนักเรียนลองไปหาดูนะ ถัดมานะคะคือรากสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะสังเคราะห์แสงเนาะตรงตัวเลยแต่ว่ารากชนิดนี้จะทำอะไรได้ จะสามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้นะคะวิธีสังเกตคือรากชนิดนี้รากต้องมี สีอะไรคะสีเขียวนะคะแล้วก็มักจะอยู่ในอากาศเนาะก็คือเป็นประมาณนี้นะคะรากชนิดนี้คือรากของกล้วยไม้นะคะจะพบมากในรากของกล้วยไม้เนาะเพราะกล้วยไม้เป็นพืชอิงอาศัยด้วยนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะเรามักจะเอามาทำเป็นอาหารนะคะคือรากสะสมอาหารตรงตัวเลยคือ storage root นะคะ storage คือเก็บเนาะเพราะฉะนั้นเขาจะเก็บอาหารไว้ในรากปกติแล้วนะคะอาหารเนี่ยมักจะถูกเก็บไว้ได้ที่ไหนคะนักเรียน นะจะอาจจะเก็บไว้ที่ใบที่ลำต้นเนาะแต่ว่าอันนี้เขาจะเก็บไว้ที่รากเนาะตัวอย่างเช่นภาพอันนี้คืออะไรคะอันนี้คืออะไร นี่คือบีทรูทเนาะเพราะฉะนั้นรากเนี่ยนะคะ ไอ้ที่เรากินเนี่ยมันคือรากนะบีทรูทที่เรากินเนาะส่วนต้นทางซ้ายก็คือแครอทนะคะแครอทเนาะแครอทเนี่ยก็คือเป็นรากสะสมอาหาร ทีนี้วิธีสังเกตนะคะไอ้ที่มันเป็นสะสมอาหารเนี่ยลำต้นก็สามารถสะสมอาหารได้นะคะใบก็สามารถสะสมอาหารได้รากก็เช่นเดียวกันวิธีสังเกตนะคะให้หนูหาขนรากนะคะ หรือให้หนูหารากแขนงก็ได้นะคะถ้าเป็นรากสะสมอาหารนะคะเขาจะมี ขนรากหรือไม่ก็รากแขนงนะแต่ถ้าเป็นลำต้นหรือใบที่ทำหน้าที่ในการสะสมอาหารจะไม่พบรากแขนงนะคะนะเห็นไหมมันจะมีเหมือนตุ่มๆออกมานะคะอันนี้ก็เหมือนกันที่เป็นจุดๆตรง แครอทนะคะ นะอันนั้นนะคะจริงๆก่อนหน้านั้นมันคือมีรากแขนงออกมานะคะเราเลยอันนี้นะคะของแครอทเลยจัดว่าเป็นรากสะสมอาหารนะคะ นะอันสุดท้ายแล้วไหมอันนี้คือรากปรสิตนะคะ parasitic root นะคะรากชนิดนี้ตามชื่อเลยคือเป็นปรสิตเพราะฉะนั้นจะต้อง ดูดอาหารนะคะคือกินอาหารแย่งอาหารจาก host นะคะจากต้นที่เขาไปเกาะเนาะมันจะคล้ายๆกับอันเมื่อกี้นะคะที่เป็นราก เลื้อยเกาะเลื้อยนะคะแต่รากเกาะเลื้อยอันนั้นนะคะเขาก็แค่อิงอาศัยเนาะแต่ถ้าเป็นรากปรสิตคือจะดูดอาหารด้วยนะคะอันนี้ก็จะพบในพืชทั่วๆไปที่เป็นพืชกาฝากทั้งหลายนะคะนะพืชกาฝากนะคะเช่น พืชกาฝากเช่น ต้นกาฝากนักเรียนหรือว่าต้นฝอยทองแบบนี้นะคะ โอเคนะคะเพราะฉะนั้นรากประเภทของรากอื่นๆจะมีอยู่แค่นี้เองนะคะง่ายมากนะคะนักเรียนดูชนิดของรากจำแนกชนิดของรากแบบ modify root ให้ออกเนาะแล้วก็ บอกหน้าที่เขาให้ได้นะคะว่าเขาทำหน้าที่แตกต่างหน้าที่พิเศษเนี่ยที่เขาทำเนี่ยค่ะแตกต่างจากรากโดยปกติคือยังไงนะคะไอผ่านนิดนึงนะคะว่ารากโดยปกติเราทำหน้าที่อะไรนะหลักๆ2อย่างคือ1 รากค่ะทำหน้าที่ในการยึดเกาะนะให้ลำต้นตั้งอยู่กับพื้นได้นะคะ กับดินได้นะคะ กับอันที่2คือทำหน้าที่ในการดูดน้ำและแร่ธาตุจากดินเข้าสู่ลำต้นนะคะ เข้าสู่รากนะคะ อันนั้นคือหน้าที่ของรากเนาะ แต่ถ้าเป็น modified root ก็จะทำหน้าที่แตกต่างกันออกไปนะคะ แล้วก็มันก็มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของราก ให้มันแตกต่างจากรากปกติด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ